สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel ยังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare และ quest วันนี้นะครับจะเป็นของ Turn Coat นะครับ ชื่อ quest ว่า Uninvite Guests นะครับ ซึ่งภารกิจนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปยิงศัตรูนะครับ ที่พิกัดบ้านป่านะครับ ให้ครบ 20 ตัว ถ้าเรายิงครบแล้วก็ไปส่ง quest กันได้เลยครับผม เรียบร้อยหัวแตกแล้ว เรียบร้อย
ข้างหลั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 ง
เรียบร้อย หัวแตก เรียบร้อย ตายหนึ่ง หลังจากที่เรายิงครบทั้ง 20 ตัวแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับไปส่ง quest นี้ที่ฐานทัพเราได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม